เอานักรบหญิงแนวชายแดนรัฐกันชนมาให้ชม น่ารักแข็งแกร่งที่ใครหลายคน หรือมีอีกมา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 กก็เป็นได้ครับ ที่ไม่รู้จักและรับรู้มาก่อน เพราะคนเหล่านี้ไม่เคยเกรงกลัวกองทัพเผด็จการพม่า ในขณะที่วงในของเรากลัวจะมีปัญหานี่นั้นกับกลุ่มก่อความสงบเผด็จการพม่า แต่กลุ่มนักรบในรัฐคาเรนิ คาเรน เหล่านี้ต่อสู้และเตรียมการรับมือการภัยคุกคามที่จะเข้ามาก่อกวนชายแดนตลอดเวลา และมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนตลอดเวลา